ลาหมึกยังมีรูแล้วทำไมกูไม่มีใจ
ไปกับแม่ EP 20 วันนี้พาแม่ลูกตุ๊กและลูกเอ็มอะไรแซ่บๆทานกันที่ย่านมอธรรมศาสตร์รังสิตบอกเลยว่าแซ่บกว่าแม่แน่นอนร้านยำที่แซ่บสุดๆที่มารุมแม่ เอ้ย มารุมยำอยู่ๆจะรุมแม่ซะแล้ว
โอ้รสจัดจ้านมากอร่อยมาก
แต่ปกติแม่ไม่ชอบกินเผ็ดนะของพี่เขาเผ็ดไหม
กำลังดี
กำลังดีเหรอ ร้านมารุมยำตั้งอยู่ที่ตลาดทียูเซ็นเตอร์ด้านข้างมอธรรมศาสตร์ฝั่งถนนเชียงรากเข้าทางประตูเชียงราก1เลี้ยวขวาแป๊บเดียวถึงเลยครับหรือง่ายๆก็ปักหมุดกันมาเลยที่ร้านมารุมยำมอทรังสิต
ไอ้หนู ถามมึงคำเดียวอ่ะ
ทำไม
มึงเลี้ยงกูหรือเปล่าเนี่ย แล้วมึงเอามาเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยกูไปทุกข์อยู่ในใจเนี่ย เฮียเนี่ยก็ถ่ายไม่เลิกสักทีจะได้แดกสักที
ที่มารุมยำมอทรังสิตมีเมนูให้เลือกมากมายทั้งน้ำยำแบบปลาร้าและไม่ปลาร้าและยังมีเมนูอื่นๆที่เป็นของทอดเด็ดๆทั้งไข่ปลาหมึกทอดปลาหมึกทอดคอหมูทอดและเมนูที่ผมถูกใจสุดๆก็นี่เลยยำเส้นเล็กขณะที่กำลังพากย์เสียงอยู่นี้น้ำลายไหลเลยอะ
อันนี้จะเป็นยำเส้นเล็กทะเลค่ะ สูตรนัวล้านะคะของทางร้านส่วนอันนี้จะเป็นคอหมูทอด น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วทางร้านก็ทำเองไม่ได้ใช้สำเร็จค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเมนูขายดีเลยค่ะเป็นไข่ปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าซีฟู้ดต้องลองชิมเลยนะคะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวยำหม่าล่ากุ้งสองใจจะใส่ผงหม่าล่าเข้าไปให้มีกลิ่นหม่าล่านิดนึงยำไข่หมึกทอดทางร้านจะใช้เกรดซาซิมิทุกชิ้นเลยนะคะเด็กธรรมศาสตร์ชอบมาก
นี่เป็นตัวอย่างแซ่บๆบางเมนูเท่านั้นนะครับที่มารุมยำมอทรังสิตเมนูหลากหลายมากเอาจริงๆไม่ได้มีแค่ยำนะครับแถมบอกเลยราคาน่ารักเรียกว่าเป็นขวัญใจของชาวมอธรรมศาสตร์และจัดจ้านในย่านรังสิตเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยู่ย่านรังสิตคลองหลวงปทุมธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงอยากโดนของแซ่บๆก็อยากให้ปักหมุดร้านนี้ไว้เลยมารุมยำมอทรังสิตรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำเลยนะ
ได้ครับแม่
โอเคเดี๋ยวแม่มา
ยำแซลมอนไข่ยำเอ็มนะครับแล้วก็ยำปูม้า สายข้าว นะครับ สายข้าวที่คุยกับ ราคาที่หมดนะครับยำหม่าล่าสองใจยำไข่ปลาหมึก 1,910 บาทครับพี่
โดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไปกันหมดแล้วว่าพี่ครับ ขอฝากเมนูบินแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมา
ไม่เหลือแล้วพี่
อร่อย
แม่ชอบอันไหนมากสุด
ทุกอย่างเลยแทบทุกอย่างแต่ทางนู้นยังไม่ได้กินถึง
ความหมดแน่นอน
เป็นคอหมูน้ำจิ้มแจ่ว
เป็นไงแม่
ของที่ร้านทำเอง
ไม่เหนียวแม่
ไม่เหนียวกำลังดี